สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ เขาสงสัยว่าเสียงตัวอะไรมันร้องนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆไปดูจั๊กจั่นไม่รู้ว่าเราจะหาเจอไหมนะทุกคน ตามเสียงกันไปเลยค่ะ น้องสองยกขาตั้งกล้องไปลูก ดูซิอยู่ตรงไหน ไม้ไผ่เนี่ยเหรอ เด็กๆก็อยากเรียนรู้ธรรมชาติ ช่วงนี้กักตัวด้วยค่ะ ลูกชายเพิ่งจะหายจากโควิดเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไหน โอ้ยอยู่ป่าฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวฉันจะเดินดูรอบต้นไม้เผื่อจะมี
มีแต่มะขาม มีนี่ด้วย
ว้าว
นั่น
แม่ค่ะ
เนี่ยค่ะ เพื่อนเคยเล่นไหม ไปฝั่งนู้นไปโชว์ให้เพื่อนดูให้ของเล่นใหม่แล้ววันนี้
ว้าว
นั่นน้องได้สองอันแล้วนั่น เก็บมาสิลูก
นี่ครับ
โอ้ยสองหาได้เยอะเลยไหนของน้องหนูได้กี่อันลูก
นี่ค่ะ
น้องสองหลบน้องหน่อยค่ะ
ไม่ได้
<laughs> เล่นบ่เป็นเด็กหน่อย โอ้ยมานี่มานี่แม่จะลองทำให้ดูก็สิเฮ็ดให้เบิงใช่เบิงนี่เป็นแบบนี้แม่นบ่
แม่น
นี่เขาต้องโยนขึ้นเนาะเขาจะโยนขึ้นก่อน แต่เดี๋ยวจะจับภาพได้ไหมอีตอนหล่นน่ะ นี่เด้อจะลองโยนเบิ่งเด้อ
เจอรังแมลงเล็กๆด้วยค่ะ อุ้ยแม่เมื่อกี้โคตรสวย เอาโยนแบบนี้นะต้องจับตรงปีกตรงนี้
ครับ เอาปีกหรือหัว
ปีก
ปีกติเอาปีกกับปีก
เราจะโยนอันเดียวให้มันสูงๆ
อ่ะลองดูครับ
โยนตรงปีกมันจะสูงกว่านะ
นี่
ดูของสองบ้าง
หลาย
หลายแท่
ใส่เบิงโยนนั่น
ของแม่ได้เยอะ
อุ้ย นั่น สองเห็นไหม
วิถีชีวิตของเด็กต่างจังหวัดนะคะ ของเล่นในสมัยเด็กๆของแม่ แทบจะไม่ต้องซื้อ วันนี้เด็กๆได้มาลองเล่นสนุกสนานกันจังเลยค่ะ
ต้นไม้คายก๊าซออกซิเจนลูกทำให้เราสดชื่นตอนกลางวัน น้องหนูล่ะคะ
นี่ตัวอะไรเหรอคะ
ไหนลูก วาย
Google จะช่วยเราได้เหรอคะนี่
โอ้ งานทั้งสอง ดูสิ มาเดากันไหมว่ามันคือตัวอะไร
มาเดากันถ้าสองดาวน่าจะเป็นจั๊กจั่น
นกกระจั่นบอก
แต่ไม่รู้จะเป็นพันธุ์อะไรนะคะ
ตั้งแต่เล็กจนโตนี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ เพราะจั๊กจั่นมันจะเป็นตัวสีน้ำตาลนะที่แม่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะไปค้นหาทาง Google กัน สีเขียวลายจุดลายดอก งวงก็ยาวๆ เราก็เดาเหมือนกันแหละว่าจะใช่จั๊กจั่นเนาะ หลังจากที่เราค้นหาใน Google แล้วนะคะเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าจั๊กจั่นงวง หรืออีกอย่างหนึ่งเป็นจั๊กจั่นงวงช้างสาวบอกว่าอยากเห็นตอนบิน มันบินไม่ได้แล้วมันตายแล้วลูก
โอ้ ใส่เท้าคู่ใหญ่แล้วเดินมีปวดขา
อุ้ยลมเย็นเย็น
แม่พันเพชรจักรจันทร์
เล่นอันนี้ลูกเหียงไม่รู้ว่าจะได้หมดหรือเปล่านะ บางอันก็หักบางอันก็ไม่หักนะมีของเล่นตั้งแต่แม่เล่นสมัยหน่อยๆคุณได้เนี่ย
เขาว่ายังไม่เที่ยงขอเล่นอีกหน่อยค่ะ
หนึ่ง
ว้าว
ไปได้แล้วแต่สวย สอง
ลมมาพอดี
สาม สี่ 5 6 7 8 8 9 11 13 14 15 16 18 17 17
บอกเลข
8 19 20 21
ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้ทั้งความรู้แล้วก็สนุกสนานไปด้วยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ